เสียงสะท้อนจากหลายฝ่ายนะคะที่มีต่อรัฐบาลค่ะต่อการประกาศเดินหน้าผลักดันนโยบายแจกเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตคนละ หนึ่งหมื่น บาทยังคงมีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งด้วยความเป็นห่วงทั้งต้องการให้รัฐบาลกลับไปทบทวนมาตรการต่างๆที่เพิ่งประกาศออกไปรวมถึงยังมีความกังวลว่ารัฐบาลชุดนี้อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมายค่ะโดยขอให้พรรคเพื่อไทยกลับไปทบทวนบทเรียนในอดีตที่เคยผ่านมาโดยเฉพาะการที่นายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะบอกว่ารัฐบาลจะออกพระราชบัญญัติกู้เงินจำนวน ห้าแสนล้านบาทนะคะกำลังถูกมองว่านี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนของรัฐบาลค่ะเพราะว่าแนวทางนี้กำลังถูกประเมินว่าอาจขัดต่อกฎหมายด้วยกันหลายฉบับนะคะอีกทั้งยังต้องฝ่าด่านสำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็นจากคณะกรรมการกฤษฎีกาไปจนถึงสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสมาชิกค่ะเมื่อร่างกฎหมายฉบับนี้ไปสู่การพิจารณาในฝ่ายนิติบัญญัติ ขณะที่มีเสียงคัดค้านดังออกมาจากนอกครม.นะคะแต่วันนี้สิ่งที่หลายคนกำลังจับตาค่ะก็คือท่าทีจากพรรคร่วมรัฐบาลค่ะจะแปรเปลี่ยนไปหรือไม่หากที่สุดแล้วพวกเขายังคงตัดสินใจเดินหน้าร่วมกันผลักดันนโยบายดังกล่าวและอาจทำให้เกิดปัญหาใหม่ตามมาล่าสุดวันนี้คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงหลายสมัยค่ะได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะสนับสนุนให้รัฐบาลของนายกเศรษฐาค่ะทำดิจิตอลวอลเล็ตแจกเถอะครับแต่ระวังจะติดคุกโดยเชียร์ให้นายกและครม.ใจกล้าๆค่ะเสนอพระราชบัญญัติกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทขณะที่สวคุณคำนูนสิทธิสมานนะคะได้ออกมาแสดงความเป็นห่วงค่ะว่าเมื่อรัฐบาลบอกว่าจะออกพระราชบัญญัติกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทนะคะก็เป็นห่วงว่าจะชอบด้วยกฎหมายตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งสี่ศูนย์ และพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังมาตรา ห้าสิบสาม หรือไม่ค่ะน่าสนใจว่าเสียงท้วงติงจากภายนอกนะคะมีความชัดเจนค่ะแต่ปฏิกิริยาจากพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันทั้ง สิบเอ็ด พรรค สามร้อย กว่าเสียงนะคะจะยังคงเหนียวแน่นมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะเรื่องนี้ค่ะยังต้องฝ่าด่านด้วยกันหลายด่านทั้งในส่วนความเห็นจากคณะกรรมการกฤษฎีกาไปจนถึงฝ่ายนิติบัญญัตินะคะและเหนืออื่นใดนะคะประเด็นเรื่องการขัดต่อข้อกฎหมายที่กำลังถูกมองในเวลานี้ค่ะอาจกลายเป็นเงื่อนไขอาจกลายเป็นตัวแปรนะคะที่ทำให้พรรคร่วมรัฐบาลจะต้องมีท่าทีอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ค่ะแม้นายกเศรษฐานะคะจะแสดงความมั่นใจค่ะโดยเขาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อขณะที่เข้าร่วมการประชุมเอเปกอยู่ที่นครซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกาค่ะเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยคุณเศรษฐาแสดงความมั่นใจตอนหนึ่งนะคะโดยบอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลมี สามร้อยยี่สิบ เสียงผมว่าเสียงของผมมั่นคงเราทำงานเป็นทีมผมเชื่อว่าผ่านก็ตามทีค่ะ